ดีๆ
เพราะนี่อัน
เฮ็ดดีๆ นิ่งๆมือนิ่งๆให้เห็นนำ
ผู้ซอย เขาเป็นผู้ซอยนี่เหรอ
วิธีการทำมือ ดินประสิวคอไอ้ดินประสิวหัว
ผู้ซอย นี่รีเล่นไฟไล่ไฟนี่ล่ะ
อธิบายเขานำอยู่ไหนบอกนำ
บ้านที่ตั้ง
เอาอาจจะบอกคนเห็นเนาะ
เออ ทำคอครับทำคอจะทำหัวทำหัวบอกผิด
คนง่ายๆลูกชายข่อยง่ายหลายจนว่าห่วย
เช็ดมือหัว
เขาก็
เอาจะหานาทีก็พอละ
ปาหนีเดียวผู้อื่นตัว
หานาทีสามนาทีก็ได้เอาสามนาทีอะลงยูทูบ
ซื้อไปให้สองตัว นี่ก็แค่อีหน่อย ว่าท่านพ่อปีอีหน่อยบ่หกเดือนเจ็ดเดือนตัวมัน
ไปรวด
อีใหญ่เนี่ยอยู่ปห้าเป็นสาวเลย
แจ้งว่าไปรถ
อยากไปยังไปรถ เออ กลับมาอยู่บ้านพ่อก็หาหาแนวเฮ็ดแนวพ่อกันพ่อก็เลยซื้อเครื่องกึ่งให้ อันนี้คนเราไปบึ้งไฟต้องไปล่อง นี่ พอเวลาจะคืนมือแล้วพอว่าแต่ว่าแต่มึงแล้ว ไปดึงเสียนเอาเปลี่ยนผู้ปวดตาว่าแต่ไป
แม่บ่ว่าหยังเลย
พอเดียว
มันก็ภาคเพื่อต้องก็ภาคเพื่อ
เอาแผนไหนกลับมาเลยจากรัตนะเลยเอา
แนมเบิงแนมเบิงว่ามัน
อยากเอาแผนมามี
จะไหนครับ
เอาของไปให้สอนอยู่นั่นข้า ไปยี่ขา เศร้า
ผสมผสมมือหัว
กลับมาหอดปีสี่โมงห้าโมง
มือเปิดหัว
ไปกี่ปอมันบอกเอาแผนขึ้นอยู่
เจ้าหน้าที่ละ ถือดีๆนะ
ไป
หนึ่งหนึ่ง
ขึ้นฟังเลย
พ่อพ่อปิด